ดีจ้า มีอะไรจะบอก OS มีสติกเกอร์ในไลน์แล้วนะ ดาวน์โหลดง่ายๆ Mr. OS Real Gamer ไง มีลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างด้วย จบปะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะฮะคงได้ชมคลิปตัวอย่างของ God of War ภาคใหม่กันไปแล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งแน่นอนว่าพี่เคโทสของเรานี่ครับหลังจากที่สังหารเทพฮะจนเกลี้ยงโอลิมปัสไปแล้วเนี่ยพี่แกก็ย้ายไปเรียนต่อในตำนานของนอร์สบ้างนะครับ และตำนานนอร์สเนี่ยก็เป็นตำนานที่ค่อนข้างจะโด่งดังไม่แพ้กับตำนานกรีกเลย แถมยังมีหลายเกมเนี่ยนำตำนานนี้นะครับไปปรับใช้เป็นพล็อตเรื่องหรือธีมในเกมที่มาแล้วมากมายวันนี้ฮะรายการเฮ้ยจริงเหรอของเราครับในรอบนี้นะฮะเราจะมาแกะประเด็นใหญ่ๆที่พบกันใน trailer นะครับว่ามีอะไรเชื่อมโยงกับตำนานนอร์สกันบ้าง คำเตือนนี่ไม่รู้มีไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าพี่เคโทสนี่แกโหดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว18บวกเอาไว้เลยนะ ในช่วงเริ่มแรกของ trailer นี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ลูกชายของเครโทสเนี่ยนำตุ๊กตาไม้แกะสลัก2ตัวเนี่ยมาเต้นสู้กันนะครับตรงนี้เนี่ยให้สังเกตตุ๊กตาที่มือซ้ายให้ดีนะฮะจะเห็นว่าเหมือนอัศวินสักคนหนึ่งที่สวมหมวกมีเขายาวๆเนี่ยซึ่งกระแสส่วนใหญ่ผู้เล่นต่างประเทศนะครับต่างพากันสันนิษฐานว่าไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยจะสื่อถึงโลกิครับซึ่งเป็นหนึ่งในเทพของตำนานนอร์สนะครับโดยตามตำนานแล้วเนี่ยโลกิเนี่ยจัดว่าเป็นเทพที่มีนิสัยเกรียนตัวพ่อเลยทีเดียวประมาณว่าชอบใช้ความสามารถของเทพไปในทางที่ผิดอยู่บ่อยๆนะครับอย่างในภาพยนตร์เรื่องจอนะครับของมาเวลเนี่ยที่เป็นหนังดัดแปลงมาจากตำนานนอร์สก็มีเรื่องเล่าคล้ายๆกันว่าโลกิเนี่ยมีนิสัยขี้อิจฉาทั้งที่ตัวโลกิเองเนี่ยเป็นเพียงลูกเลี้ยงของโอดีนนะครับแต่ดันไปริษยาตอครับที่เป็นลูกชายแท้ๆของโอดีนส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโลกิเนี่ยหวังจะครองบัลลังก์นะครับต่อจากโอดีนก็เลยหาเรื่องป่วนต่อไปเรื่อยๆฮะต่างๆนานาว่ากันไปครับภาพลักษณ์ของโลกิเอกก็ไม่ว่าจะเป็นอยู่บนสื่อบันเทิงไหนชนิดไหนก็ตามนะครับผู้คนก็มักจะมองว่าเป็นตัวละครที่มีความประพฤติด้านลบซะมากกว่าด้านดีนั่นเองครับเพื่อนๆลองมองดูป้ายหินที่อยู่ทางด้านบนช่วงนี้ดูนะครับจะเห็นได้ว่ามีอักขระบางอย่างนะครับจารึกอยู่ซึ่งอักษรที่เห็นอยู่เนี่ยมีชื่อว่าอักษรรูนซึ่งเป็นภาษาที่ใช้กันในโลกของนอร์สนะฮะโดยอักษรรูนเนี่ยจะมีความหมายของตัวมันเองว่าเป็นตัวอักษรหรือการจารึกครับแต่ว่าก็มีบางแหล่งข้อมูลนะฮะบอกว่าอักษรรูนเนี่ยมีเวทมนต์หรือพลังลึกลับสิงสถิตอยู่ทั้งนี้ในบทกวีสมัยยุคกลางนะครับก็จะมีการเล่าถึงการเขียนอักษรรูนลงบนดาบเพื่อเพิ่มอานุภาพและความขลังครับอย่างเช่นเคโทสใน trailer เนี่ยตัวล่าสุดก็จะมีตัวเคโทสเนี่ยหยิบขวานขึ้นมาเตรียมท่าจะต่อสู้ฮะแล้วอยู่ดีประกายสีฟ้าก็ขึ้นมาที่คมขวานนั่นหมายความว่าจะเป็นพลังงานจากอักษรรูนเช่นกันนอกจากนี้นักโบราณคดีบางคนนะฮะก็เคยพยายามจะศึกษาตัวอักษรรูนเนี่ยฮะถึงเรื่องราวตำนานการนำพลังลึกลับจากอักษรรูนเนี่ยมาใช้ แต่ทุกวันนี้ก็มักจะเห็นคนเนี่ยนำอักษรรูนเนี่ยมาใช้เป็นเรื่องของการทำนายดวงชะตาซะมากกว่า อีกช่วงไคลแม็กซ์ของ trailer นี้นะครับ เพื่อนๆนี่ก็จะได้ชมการต่อสู้ระหว่างเครโทสกับอสูรกายขนาดยักษ์ แต่สิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือประโยคคำพูดของยักษ์นะฮะ ตัวนี้นี่พูดเอาไว้นะครับ โดยประโยคของมันเนี่ยเป็นต้องบอกก่อนครับมันเป็นภาษาของโลกนอร์สนะครับผมอาจจะอ่านออกมาเสียงเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ประมาณว่าอุมเฟียฟาฟิกเฟียวาฮรอ เมื่อถอดคำออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ก็จะได้ความหมายประมาณว่า you shall not cross into Valhalla นะครับ ประมาณว่าเจ้าไม่มีวันได้เหยียบเข้าวาฮาร่านั่นเองครับ ซึ่งตามตำนานนอร์สนะฮะ วาฮาร่านะฮะ ก็คือท้องพระโรงขนาดใหญ่ครับในแอสการ์ดที่มีเทพโอดีนนะเป็นผู้ปกครองครับ อีกทั้งเนี่ยสถานที่ดังกล่าวยังเป็นที่รวมเหล่าวิญญาณของนักรบที่ตายแล้วจากการต่อสู้ โดยมีวาลคิรีนะครับเป็นผู้ที่พาวิญญาณมานั่นเองนะฮะ โดยวัตถุประสงค์หลักของการมีวาลฮาร่าก็คือเพื่อรวบรวมวิญญาณของนักรบผู้กล้านะครับมาเป็นกองทัพเอาไว้รับมือกับสงครามแร็กนาร็อกนะครับที่เป็นสงครามชี้ชะตา ระหว่างเหล่าเทพกับพวกปีศาจนั่นเอง ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยนะครับว่าเคโทสเนี่ยคนนี้นี่ใช่เคโทสคนเดิมจากตำนานกรีกหรือเปล่านะฮะก็ต้องบอกว่าตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าคนเดียวกันแน่นอน สังเกตได้จากจุดแรกเลยครับก็คือรอยสักบนตัวของเคโทสนะฮะโดยเคโทสเนี่ยได้สักรอยนี้เอาไว้เพื่อเป็นการระลึกถึงดีมอสน้องชายแท้ๆของเขาเองนะฮะที่ถูกเหล่าเทพเนี่ยลักพาตัวไป ซึ่งรอยสักนี้นะฮะถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าประจำตัวเคโทสก็ว่าได้นะฮะเรียกว่าเห็นใครมีรอยสักลวดลายแบบนี้ตามตำแหน่งแบบนี้รู้ได้เลยว่าคือพี่เหม่งเคโทสของเรานั่นเองนะฮะแถมเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเช่นนี้นะครับยังทำให้เคโทสเป็นหนึ่งในมาสคอตของบรรดาเกม Exclusive จากทาง PlayStation อีกด้วยครับส่วนรอยแผลเป็นที่ยาวเป็นคืบขนาดนี้นะครับคือร่องรอยจากการที่เคโทสเนี่ยได้ใช้ดาบ Blade of Olympus นะครับแทงทะลุท้องตัวเองจากตอนจบของภาค 3 โดยหลังจากที่เคโทสนะครับได้สังหารซูสตายไป ภารกิจชำระแค้นของเขาก็สิ้นสุดลงครับแต่ทว่าการที่เคโทสไล่สังหารเทพกรีกแต่ละองค์ไปจนเกลี้ยงนั้นเนี่ยทำให้โลกเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่ครับขนาดหนักเลยดีกว่า เพราะว่าขาดเทพมาค้ำจุนนั่นเองฮะแต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เขายังพอช่วยเหลือมวลมนุษย์ได้ครับก็คือการที่ให้พลังแห่งความหวังที่เคโทสได้รับมาตั้งแต่ตอนที่เจ้าตัวเนี่ยไปเปิดกล่องแพนโดล่าเพื่อไปต่อสู้กับเทพเอลิสในช่วงท้ายของภาคแรกนะครับโดยเคโทสนะฮะต้องการกระจายพลังนะครับแห่งความหวังที่มีอยู่ในตัวเนี่ยไปยังมนุษย์ที่ยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่เลยตัดสินใจแทงตัวเองครับเพื่อส่งมอบพลังนั้นก่อนตายถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับรอดูฉากจบพิเศษนี้ขึ้นหลังเครดิตก็จะพบว่าฉากนั้นคือบริเวณหน้าผาที่เคโทสเนี่ยฆ่าตัวตายแต่ถ้าว่าร่างของเคโทสเนี่ยฮะจะไม่อยู่บริเวณนั้นแล้วแต่จะเห็นเป็นร่องรอยของเลือดเนี่ยลากยาวไปจนถึงหน้าผาทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องคิดต่อกันไปเองว่าเคโทสเนี่ยน่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองส่วนรอยแดงๆนี่ก็เป็นอีกหลักฐานชิ้นสำคัญครับว่าเคโทสคนนี้คือคนเดียวกันกับเคโทสที่เขาไปทลายโอลิมปัสมาก่อนเพราะว่าภาคที่แล้วมาเนี่ยครับที่ไปยังตำนานกรีกเนี่ยเคโทสมีอาวุธประจำตัวก็คือดาบติดโซ่ ที่สามารถเหวี่ยงเพื่อโจมตีศัตรูในระยะไกลได้ นอกจากนั้นมันยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการปีนป่าย โหนหรือเป็นสลิง หรือแม้แต่ใช้ดึงวัตถุที่หนักกว่าตัวเองหลายร้อยเท่าได้อย่างสบาย เห็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็คงน่าจะหายข้องใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นคนคนเดียวกันแน่นอน ทีมงานก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะช่วยให้เพื่อนๆได้รู้จักตำนานของนอร์สกันพอหอมปากหอมคอนะครับ แล้วถ้ามี trailer ตัวใหม่ๆมาให้ชมกันอีกเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันใหม่นะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ติดตามกันนะครับ ในครั้งหน้า1 ทุ่มตรงทุกวันพฤหัสสำหรับวันนี้ผมเซียวโตะลาแล้วครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ สามารถไปคุยกับทีมงานเพย์ได้ด้วยนะครับเฮ้ย
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station